ราษฎร์บำรุงปรุงพิณเพลง บรรเลงร้อย สืบสานถ้อยศิลปะไทยให้กล่าวขาน เชิญชวนชมดนตรีไทยซึ้งในการ เกียรติกังวานว่อนไกลในโลกา โรงเรียนราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนายสรายุทธภาคาแพทย์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารงานภายใต้เอกลักษณ์โรงเรียนที่ว่า ภาษาอังกฤษดี ดนตรีเด่น สเต็มศึกษา การจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด นักเรียนสามารถเรียนรู้ลักษณะเสียงของเครื่องดนตรีไทย การขับร้อง และเล่นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ กรับและโหม่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด รู้จักเครื่องดนตรีไทยและบทเพลงในท้องถิ่น แยกแยะความแตกต่างของบทเพลง การขับร้องเพลงไทยเดิม ปรบมือเข้ากับจังหวะและทำนองเพลง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของเครื่องดนตรีไทย บทเพลง และดนตรีในท้องถิ่น และสามารถเล่นเครื่องดนตรี เช่น ขลุ่ยและอังกะรุงได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและเสียงของเครื่องดนตรี การใช้งานและการดูแลเก็บรักษาเครื่องดนตรี สัญลักษณ์โน้ตดนตรี นักเรียนสามารถเล่นเครื่องดนตรี กลองยาวและขลุ่ย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงดนตรีไทยประเภทต่างๆ การอ่านโน้ตดนตรีไทย และจดบันทึกลงในสมุด และมีนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านดนตรีไทย สามารถเล่นฆ้องวง กลองแขก และขลุ่ยเพียงออได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนทุกคนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด นักเรียนมีความสามารถพิเศษด้านการบรรเลงดนตรีไทย สามารถเล่นรวมวงปี่พาทย์เครื่องคู่ได้ นอกจากนี้ โรงเรียนราษฎร์บำรุง ได้รับโอกาสต้อนรับคณะทัวร์จากชาวต่างชาติจากบริษัทเกตวัน มาเยี่ยมชมโรงเรียน และโรงเรียนได้จัดการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยว ได้แก่ การแสดงดนตรีไทย วงปี่พาทย์ ขบวนแห่กลองยาว เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมให้กับชาวต่างชาติได้รับชม และนักเรียนได้ชักชวนชาวต่างชาติมาร่วมรำ และร่วมเล่นดนตรี เป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยได้อีกด้วย